หนึ่งครับท่านผู้ชมฮะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำหลากในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาคือที่อุตรดิตถ์นะครับน้ำหลากเราไปกันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ความเสียหายมันยังหลงเหลืออยู่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลฐานบกที่สามสิบห้าโดยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักนี่จุด จัดชุดแพทย์เดินเท้านะครับพร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือประชาชนตรงนี้คืออำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับท่านผู้ชมฮะมีหลายหมู่บ้านเลยประสบปัญหาถูกน้ำหลากนะครับบ้านกกต้องอยู่ในเขตเทศบาลตำบลฟากท่านะครับอันนี้เขาก็ลงพื้นที่ไปผู้สูงอายุเนาะ
ค่ะเพื่อดูแลตรวจรักษานะคะทั้งโรคทั่วไปแล้วก็โรคที่มากับน้ำด้วยค่ะแล้วก็มีการมอบยาเวชภัณฑ์เพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ได้พบปะพูดคุยนะคะเพื่อให้ผู้ประสบภัยได้คลายความวิตกกังวลเพราะว่า
ก็ อืม ครับ
นอกจากโรคทางกายแล้วน้ำมาแบบนี้บางทีโอ้โหทางใจก็
ใช่ อืม
ต้องดูแลกันด้วยค่ะก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งหน่วยทหารที่อยู่ในพื้นที่ร่วมกันจัดกำลังพลและเจ้าหน้าที่เข้าให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์เหล่านี้จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ เออ ใช่ เรียกว่าครบทุกมิตินะ
ค่ะ
ฟื้นฟูบ้านกำจัดดินโคลนอะไรตรงนั้นก็ทำไปแต่อันเนี้ยเป็นชุดแพทย์เดินเท้าเห็นไหมอ้าวเป็นไงฮะคุณป้าช่วงนี้ฟกช้ำหรือว่าถูกบาดเพราะว่าน้ำมันมานะบางทีมันก็ต้องเคลียร์บ้านก็มีเจ็บป่วย